สวัสดีจ้า อยู่กับช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า อัปเดตหน้างานก่อนกลับบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ช่างเทอดช่างศักดิ์ค่ะ น้องดำมาเป็นผู้ช่วยเนาะค่ะ ผู้ช่วยก็ขึ้นไม้รัดคอค่ะ ขึ้นไม้รัดคอเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้า ก็ลงมาเตรียมไม้เนาะค่ะ เตรียมไม้ ไม้สะโยเนาะค่ะเนาะ ไม้สะโยประมาณ 10 กว่าตัวเนาะค่ะ ช่างเทอดว่า 10 กว่าตัว โอ้ย 10 ตัวเนาะค่ะ 9-10 ตัวนี่แหละเนาะ ประมาณ 9 ประมาณ 10 ตัวนี่แหละค่ะ ก็กบไม้สะโยเรียบร้อยก็จะเตรียมไม้ค่าวเนาะค่ะเนาะ เตรียมไม้ค่าว เตรียมไม้ค่าว กบไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นโครงทีเดียวนะคะ แล้วก็มุงหลังคานะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะเอาแบบสังกะสีหรือว่าเอาแผ่นโลซิ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าจะเอาแผ่นอะไร เดี๋ยว ถ้าเอาแผ่นโลซิ่งนี่ก็สิได้แบบยาวรวดเดียว ถ้าเอาสังกะสีนี่ก็จะได้ต่อเนาะค่ะ เพราะว่าสังกะสียาวสุดเท่าไหร่ช่างเทอด 12 ฟุต ประมาณจักเมตร
3 เมตร 60
ประมาณ 3 เมตร 60 ถ้าเอาสังกะสีเนาะค่ะเนาะ ถ้าเอาแผ่นโลซิ่งก็จะได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ
ไฟมอดแล้วบ่
จัก เอ๊ะ เปิดกับไฟ
มอดแล้ววะ หูน้ำมอด
นี่แหละ นี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เตรียมหน้างานเนาะค่ะ เตรียมหน้างานจะได้ใส่ไม้เบิดมื้อพู้นละเนาะค่ะ เพราะว่าจะได้เตรียมกบไม้ กบไม้แล้วก็ต่อไม้ไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะได้ ค่ะ หน้างานเนาะค่ะ หน้างานแต่ละวันเนาะค่ะ ถึงไหนแล้วเนาะค่ะ การคืบหน้าของงานของช่าง มื้อนี้ก็ได้เอ็ดเป็นมื้อที่ 3 แล้วค่ะ ค่ะ วันแรกมาก็ขุดหลุมเทรีม วันที่ 2 ก็มายกเสา แล้วก็เทถมตีนเสาไว้เนาะค่ะเนาะ มื้อที่ 3 ก็มาขึ้นโครงนี่แหละเนาะค่ะเนาะ ขึ้นโครงค่ะ ช่างว่าไม่เกิน 7 วันอีกแล้วเนาะค่ะ ช่างว่าไม่เกิน 7 วัน
ภายใน 7 วัน
อันนี้คือสิกบไม้ไว้อย่างเดียวบ่ช่างเทอด
มื้ออื่นกบอย่างเดียว มื้อลืนขึ้น
ช่างเทอดว่าพรุ่งนี้จะกบไม้อย่างเดียว มื้อลืนขึ้นโครงเสร็จไหม
เสร็จ
ขึ้นโครงเสร็จวันเดียวเนาะค่ะ แล้วก็รอสั่งของแผ่นสังกะสีมุงหลังคาเนาะค่ะ มาถึงวันไหนก็มุงวันนั้นแหละเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาดูหน้างาน อันนี้คืองานโครงไม้นะคะ ค่ะ ใส่ไม้รัดคอเรียบร้อยจ้า พรุ่งนี้ก็กบสยู แล้วก็กบไม้ข้าวนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ตอนตกมาตอนเย็น อากาศก็คือพอดีพอดี มีหนาวไปเลยนะ <coughs> ช่างศักดิ์เจ้าเอ็ดเผลอ วางกับดัก เก็บเครื่องไม้เครื่องมือพรุ่งนี้ลุยต่อนะคะเนาะ ก็โอเคค่ะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ มาชมคลิปเป็นกำลังใจน้องตั้นช่างเทอด ช่องช่างเทอดจำปาดงคนลั่นทุ่งก่อนนะคะ ค่ะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเก็บเหรียญค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และเข้ามาชมคลิปเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยามมื้อแลงเนาะ รถเที่ยววุ่นวันวุ่นวัน